เอามาเดี๋ยวจะ
แต่ลมปากหวาน
ไอ้โกนวันซูม
ไม่รู้หาย
เออ
แม้เจ็บ
แต่มันขึ้นมาแข็ง
แผลแต่ ตาย เจ็บจนตายใจสุดเหน็บเจ็บแสนนาน เขาย่อมเปรียบเทียบความว่ายาวนาน แต่น้ำผักส้มขมชมว่าหวาน คั้นรักจางห่างเหินไปเนิ่นนาน แต่น้ำตาลก็ว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแล ถ้าเปรียบคำพูดหวานๆกับรสชาติของอ้อยของตาล และพิจารณาดี เราก็จะทราบว่าต้นอ้อยมันก็ไม่ได้มีความหวานมาจาก
โอ้เวลาจะถ่ายอยู่ตามนะ เพิ่งจำไว้นะ
แรกที่ช้ำ
ถ้าจะถ่ายไปหาเพิ่งตอนนี้เลยแล้วเดินไปบอกถามคุณเพิ่งว่าบอกว่าบอกคุณว่าให้ผมถ่ายด้วยไป
ต้นตาลมันก็ไม่ได้มีความหวานมาจากนาทีแรกที่ถูกฝังลงดิน
ครับครับ
เดินดู
แต่ความหวานนั้นจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากการรดน้ำพรวนดินมาเป็นเวลานานต่างหาก แล้วบรรดาคำพูดหวานๆที่ออกมาจากปากของคนที่เพิ่งรู้จักกัน ฟังแล้วจะมีความน่าเชื่อถือได้อย่างไร ในเมื่อไม่เคยเพาะความรู้สึกภายในใจให้เติบโตขึ้นมาเลย พึงระลึกไว้เสมอนะครับว่า คำพูดตอนแรกรักเหมือนน้ำตาลทุกสิ่งอย่างนั้นหวานกันไปหมด พอนานไปลอลิงหายก็สลด เพราะมันคงเหลือแต่หยดน้ำตา ดังนั้นอย่าตัดสินใครที่ลมปาก เพราะถ้าถึงวันที่ความรักเดินจากมันจะพรากหัวใจและน้ำตาของเราติดมือไปด้วย ทำชั่วให้น้อย